สวัสดีค่ะ ร้าน OJ Jewelry 2 นะคะ ร้านของเรานะคะผลิตและก็จำหน่ายเครื่องประดับเงินนะคะ ตั้งอยู่ที่ตลาดสดหัวไทรค่ะ ทางร้านนะคะรับซ่อมนะคะ รับชุบทองนาคเงินด้วยนะคะ ลูกค้าสนใจยังไงจะแวะมาที่หน้าร้านก็ได้นะคะ ค่ะเดี๋ยววันนี้นะคะ จะมาลงเป็นงานเป็นเซตนะคะ เป็นชุดไพลินนะคะ ให้ดูกันนะคะ อันนี้นะคะ อันนี้เป็นแหวนนะคะ นี้ก่อนนะคะ อันนี้เป็นแหวน ชุดเซตนะคะ ใส่ไปงานได้นะคะ ใส่ออกงานได้เลยนะคะ หรูนะคะ ดูดีมากนะคะ ค่ะ อันนี้เป็นต่างหูนะคะ เป็นไพลินนะคะ เป็นเซตไพลินนะคะ งานสวยมากนะคะ อันนี้จะเป็นข้อมือนะคะ เป็นสร้อยข้อมือนะคะ สวยมากนะคะ เป็นไพลินนะคะ เป็นงานเซตนะคะ มีแหวนนะคะ ต่างหูนะคะ สร้อยข้อมือนะคะ ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวมีจี้นะคะ เดี๋ยวลงจี้ให้ดูนะคะ อันนี้เป็นจี้นะคะ เป็นจี้ไพลินนะคะ จับเข้าเซตได้นะคะ เป็นชุดไพลินนะคะ ใส่ออกงานนะคะ งานสวยนะคะ ดูดีมากเลยนะคะ ร้าน OJ Jewelry 2 นะคะ ของเราตั้งอยู่ที่ตลาดสดหัวไทรนะคะ ลูกค้าสนใจยังไงก็จะแวะมาดูที่หน้าร้านก็ได้นะคะ หรือจะโทรมาสอบถามก็ได้นะคะ ทักแชทมาก็ได้นะคะ ร้านของเราผลิตและก็จำหน่ายเครื่องประดับเงินนะคะ ขอบคุณค่ะ